ปอปลาตากลม ปอปลาตากลมยังบ่ตายพี่น้องนั่นยังดิ้นกระดึกกระดักกระดึกกระดักเพิ่งเอามาพี่น้อง อันนี้คือปลาปลาขาวหางแดงฝรั่งนะ ไปตัก ไปตักบ่พอชั่วโมง ไปกลับกับชั่วโมงหนึ่งพี่น้องทั้งตักทั้ง โอ้ย ลากขึ้นมาเทียละยี่สิบโลสิบโล ต้องปล่อยคืนเพราะว่าเอาจากขึ้นจากน้ำบ่ไหวพี่น้อง หลายหายเคยเห็นแต่ทางประเทศฮอลแลนด์เพิ่นตักเจ้าของก็ได้ตักคือกันพี่น้อง แม่มันพยาค่าเลยค่ะ นี่ ในถังนี่ประมาณสามสิบโลพี่น้องนี่ โอ้ยคอยปลาตากลมมาจ้ะ นี่ก็มีอีกพี่น้อง อยู่ในถังว่าหันกันในถังตั้งหาก ต้องจัดแพ็คใส่ถุงนะ แพ็คใส่ถุงแล้วก็แม่แบ่งให้เพื่อน
พี่ชาญชัยมาได้เลยนะครับ
บางคนก็จะเอาไปเฮ็ดปลาส้มปลาแห้ง บางคนก็จะไปเฮ็ดปลาแดก แต่ข้อยเฮ็ดปลาแดกบ่เป็นนะพี่น้องเด้อ
คนเองครับ
เอ้ยนี่สดสดนะคะ สดสด
ผู้สมัครเข้ามาห้าโปร
ตัวใหญ่ใหญ่เด้อพี่น้องว่าเป็นตัวน้อยๆนะจ๊ะนี่นี่ตัวโถนี่
คนที่เป็น
ตัวไข่เต็มท้องนะพี่น้องเอ้ยนี่ไข่เต็มท้อง เขาบอกแล้วว่านี่คือปลอปลาตากลม
พี่จันหอมนะครับ
เขาสิเฮ็ดไหวบ่นี่เขาสิเฮ็ดไหวบ่เบิ่งเด้อพี่น้องนี่ตัวเบิ่งใหญ่ไข่เต็มท้องอุลุดโอ้โอ้โอ้พ่อพ่อแม่ปลาจ้านี่ พี่น้องโตไข่เต็มท้องแล้วค่ะเนี่ยใหญ่บ่ใหญ่สามนิ้วสี่นิ้วอะจ้ะเห็นปะ
เป็นโปรพอดี
อือ
ยูทูบเบอร์ช่องไหนนะครับที่ว่างก็ให้มาร่วมงาน
เอาเอาเอา
เลี้ยง
แล้ว
สามารถมาร่วม
แล้วจิแพ็คจ้ะแพ็คใส่ถุงไว้
แล้วก็มาร่วมถ่ายทอดสดนะครับทุกท่าน
แพ็คใส่ถุง
เราจะมาสร้าง เอฟ ซีให้เป็นยูทูบเบอร์อีกช่อง
แล้ว
เอฟ ซี ท่านใดที่มา
อื
ต้องมาก่อนห้าโมงเย็นนะ
ม สดสดจากสระอันนี้เป็นปลาธรรมศาสตร์เด้อค่ะ ปลาจากธรรมชาติพี่น้อง ปลาจากธรรมชาติ
อาจารย์เสนศิลลิน
เอ้ยอยู่ในนี่ประมาณยี่สิบสามสิบโลคือกันพี่น้องนะ เดี๋ยวอยู่ในกระถางนี่คือกันพี่น้องนี่เดี๋ยวนี่นะอยู่ในกระถางนี่โอ้ยนี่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 หลายพี่น้องนี่หลายค่ะ นี่อันนี้ก็หลายยังสดสดยังดิ้นดองแดงดองแดงเลยนะอ่ะยังใหม่ๆนิ่วนิ่วโอ้ยเฮ็ดเอาผู้ใดเฮ็ดปลาแดกเป็นคือสิคักเนาะแต่ข่อยบ่ค่อยกินปลาแดกเด้อพี่น้องข่อยเป็นคนที่บ่ค่อยกินปลาแดก ซื้อปลาแดกต้มมาขวดหนึ่งก็อยู่ได้เป็นปีนะคะค่อยกินน้ำปลาซีอิ๊วขาวสิแม่พี่น้อง เออ นี่แหละสุดยอด อืมอุตะอุตะใหม่ๆสดๆต้องแพ็ค
ไม่จำกัดอายุเพศและวัยครับ ครับ พี่วิจิ๋วทิ้งเบอร์โทรไว้ในไลน์นะครับ ใครจะมา
พอแล้ว
พี่วิจิ๋วอยู่จังหวัดอะไรครับ พี่วิจิ๋วจังหวัด